คอนโดเล็กแค่ไหนก็แต่งให้ครบได้ วันนี้ FURAC จะพาไปดูผลงาน built-in สุดลงตัว จากโครงการ Origin Plug and Play Sirindhorn ครบทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า เริ่มจากโซนนั่งเล่นกันก่อนเลย งาน built-in จัดเต็มสุดๆ กับตู้แขวนเหนือประตูและโซฟา ชั้นวางของโชว์ที่เยอะมากๆ เหมาะกับคอนโดเพดานสูง มีทั้งบานกระจกใส หน้าบานเปิดไม้ และชั้นเปิดโล่ง พร้อมติดตั้งไฟ แอล อี ดี สวยโดดเด่นได้ทุกมุม ต่อด้วยซุ้มโค้งสุดหรูที่มีชั้นวางของทั้งซ้ายและขวา เก็บของได้จริง วางของโชว์ก็ดูดี และชุดวางทีวีมาพร้อมโต๊ะหมุนได้ ประหยัดพื้นที่สุดๆ มีลิ้นชักเก็บของครบ และกรุผนังไม้พรีเมียมหรูหราแบบลงตัว ต่อด้วยห้องนอนชั้นหนึ่ง เริ่มจากเตียงขนาด ห้า ฟุต แต่งขอบไม้เรียบหรู มีบานเปิดเก็บของใต้เตียงเยอะมาก บริเวณหัวเตียงและด้านข้าง เป็นตู้แขวน และตู้เก็บของหน้าบานเปิดไม้ และช่องเปิดวางของใช้ส่วนตัว พร้อมไฟซ่อนและปลั๊กรางแบบถอดได้ ส่วนตู้เสื้อผ้าแบบสูงเต็มผนังขอบโค้ง บานกลางเป็นกระจกเงาเต็มตัว ด้านในจัดเต็มทั้งราวแขวน ลิ้นชัก และลิ้นชักซ่อนถาดเครื่องประดับ ยังมีโต๊ะแต่งหน้าและชั้นวางของอเนกประสงค์ครบทุกการใช้งาน ไปที่ห้องนอนชั้นสองกันบ้าง เข้าห้องด้วยประตูบานเลื่อน เริ่มจากตู้ขอบโค้งข้างเตียงที่ซ่อนชั้นวางของไว้เพียบ และโต๊ะทำงานขอบโค้งพร้อมลิ้นชัก ยังติดตั้งปลั๊กไฟ pop-up และ top กระจกใส ปิดท้ายด้วยตู้เสื้อผ้าเต็มผนัง มีทั้งบานเปิดไม้ บานกระจกเงา และชั้นหนังสือเปิดโล่งขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกันอย่างลงตัว สำหรับผู้ที่สนใจสามารถชมตัวอย่างจริง ได้ที่โชว์รูม FURAC สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ หรือสอบถามได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ